สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะพามาหั่นปลาหมึกนะคะเพื่อนๆปลาหมึก เป็นเฉพาะหนวดยักษ์อย่างเดียวนะคะ เขาจะมีคอติดมาด้วยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ วันนี้เราจะไม่หั่นผสมคอไปรูนะคะ เราจะทำแค่หนวดอย่างเดียว เราจะมา ทำวิธีหั่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนเสียบหรือว่าอะไรนี้เราก็มีให้ดูในคลิปย้อน กลับไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่สวยๆอย่างนี้นะคะ เราจะทำยังไงให้เขาดูสวยแล้วก็ ให้ลูกค้าอยากหยุดซื้อของเรานะคะเพื่อนๆถ้าเรามีแต่หนวดอย่างเดียวนี้เราจะเสียบยังไงให้เขาดูสวยแล้วก็ สมดุลกันนะคะ เราจะไม่เราจะไม่แบบต้องชั่งน้ำหนักหรือว่าต้องให้ไม้เท่ากันเนาะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวลูกค้าจะเลือกเองแหละค่ะถ้าเราชอบหนวดลูกค้าชอบหนวดตรงแหลมๆหรือว่าชอบตรงนุ่มๆมี กระดูกเล็กๆเนี่ยติดอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกเอาเองนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปแบบว่าต้องอ๋อต้องไม้เท่ากันเสมอกันทุกไม้ต้องมีไม้เล็กไม้ใหญ่นะคะเราจะได้เสียบง่ายๆเราไม่ต้องไปแบบเพ่งเล็งให้เสมอกันตลอดนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะต้องรีบ มัดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา เนี่ยเราจะมาหั่น หนวดนะคะวันนี้เราก็จะทำหนวดอย่างเดียว ถ้าเราทำหนวดอย่างเดียวนี้เราจะมีวิธีหั่นยังไงนะคะเพราะว่า หนวดเขาก็จะเยอะกว่าส่วนตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้หนวดเขาจะเยอะกว่า เราจะทำยังไงให้เขาดูเสียบสวยแล้วก็พอดีกันนะคะเพื่อนๆ จะดู หนวดไม่ถ้าเราเสียบหนวดอย่างเดียว บางที มันก็เปลืองนะแล้วก็จะเป็นไม้เล็กไปนะเพื่อนๆเราจะทำยังไงให้เขาเสียบสวยอันนี้ เราต้องตัดตรงนี้ก่อนเนาะเอาตาออกแล้วก็ ขั้นตอนตรงนี้ก็เนี่ยตรงที่เขามีรูตรงนี้เนาะ เราก็ผ่าไปเลยเพื่อนๆนี่ ผ่าไปเลย ก็ชิ้นนี้เนาะ ชิ้นเราไม่ต้องทำใหญ่นะคะเพราะว่าเขามีหนวดเนาะเขาก็จะ พอดีเสียบนะไม้ละห้าบาทเนาะทำนี่ชิ้นชิ้นแค่นี้ก็พอแล้วแหละพยายามให้เขาเป็น สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเพื่อนๆให้เป็นลายยาวอย่าให้เขาเป็นสั้นๆจัตุรัสเนาะ นี่ เราหั่น แค่ส่วนคอนี้เราก็ได้หลายชิ้นแล้วนะเพื่อนๆแค่ครึ่งหนึ่งเนาะตรงนี้ มีดเราก็รับไปเรื่อยเลยเพื่อน แต่พยายามอย่าให้เขาแบบ เขาหมดน้ำแข็งให้เขายังแข็งตัวอยู่นะจะได้หั่นง่ายๆเนาะ นี่เห็นไหม ให้เขาติดนี่ติดกระดูกนิดๆแค่นี้ก็ได้แล้วเพื่อน เวลาเสียบเดี๋ยวเวลาเด้งเขาก็จะใหญ่เองนั่นแหละ นี่ เห็นไหม ส่วนตัวนี้ก็เนี่ยเราจะสังเกตดูนี่หนวดหนวดสั้นๆเขาเป็นคู่กันอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ย เราจะเอาตรงนี้นะ นี่ ปากนี้เราก็เนี่ยงัดเคี้ยวเขาออกตรงนี้จะเป็นส่วนปากเขานะเพื่อนๆ นี่ปากเราก็จะหั่นด้วยแหละ หั่นชิ้นแค่นี้ก็พอแล้วปาก นี่เห็นไหม ตรงนี้เราก็จะทำอย่างนี้เพื่อน หั่นตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะทำชิ้นแรกของเขาเนาะ หนวดเขาก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน นี่หนวด ถ้าเขายาวประมาณนี้เนาะเราก็ตัดตรงนี้หนึ่งตรงนี้สั้นๆก็พอแล้วตรงนี้เราไว้ตรงชิ้นที่สองเขาก็ได้เห็นไหมเพราะว่าเขาหนวดเล็กเราไม่ต้องผ่าไปหมด ตรงฐานตรงนี้เขาก็จะ ผ่าขึ้นอย่างนี้ อันแรกเขาก็ทำเป็นชิ้นชิ้นแรกเพื่อนๆนี่ ถ้าตรงนี้เราทำได้สองเนาะ ก็เนี่ยหั่นเป็นสองชิ้นอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ย ก็มีหลายรูปแบบเนาะเราไม่ต้องหั่นเป็นแบบเดียวกันหมดเนาะ เราต้องดูขนาดหนวดเขาด้วยเพื่อนๆนี่อันนี้เราก็จะได้ตรงนี้เราจะ เอาไว้เสียบตรงปลายนะเพื่อนๆตรงนี้ หนวดนี้เราได้ตรงปลายหมดเลยนะ นี่ นี่ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกัน ตรงนี้เราก็ได้สามสามเนี่ย ชิ้นเราก็เสียบ หั่นนี้ตรงปลาย ส่วนหนวดนุ่มๆตรงนี้นะเพื่อนๆนี่หนวดนุ่มๆตรงนี้ หนวดตัวนี้เราจะทำเป็นชิ้นที่สองไปเลยก็ได้นี่ประมาณแค่นี้ก็พอ จะยาวกว่านี้ก็ได้เราจะทำเป็นชิ้นที่สองเนาะ ประมาณสามเซนนี่แหละ สองสามเซนได้มั้ยสองสามประมาณสามเซนนี่แหละเพื่อน เราจะทำชิ้นตรง ตรงกลางเขาน่ะ ส่วนตรงปลายนี้เราก็ทำหนวดท้าย ปลายหนวดก็ได้ตรงนี้ ตรงนี้เราทำชิ้นที่สองเราจะเสียบ ยาวไปอย่างนี้เลยตอนเขาเด้งเขาก็จะสวยเพื่อน นี่ทำเหมือนเดิมเลย ตัวนี้ได้หนวดยาวเนาะ เราจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ยไว้ตรงกลางเพราะว่าเผื่อเรา หนวดตรงนุ่มๆเขาไม่พอเนาะเราใช้ชิ้นที่สองเนาะเราต้องใช้ตรงนี้ก็ได้ เราก็สลับสลับหั่นไปเรื่อยๆเพื่อนๆหั่นให้ดูแล้วเราพอดีกันอะพอดีกับที่เราเสียบ เนี่ยตรงนี้เราจะ อันนี้ได้สองชิ้นเราก็ทำสองชิ้นเหมือนกัน เห็นไหม ชิ้นนุ่มๆนี่เราก็ทำเหมือนเดิม สามเซนสี่เซนก็ได้เพื่อนเนี่ยประมาณนี้แหละ สามเซนนี้ก็กำลังพอดีเลย เห็นไหม ตรงปลายนี้เราก็เอาไว้ นี่ แป๊บเดียวเพื่อนทำไม่ยาก นี่เห็นไหมเสร็จอีกแล้ว วันนี้ได้หนวดยาว เดี๋ยวเราจะ ดูหัวที่เล็กๆกว่านี้หั่นอีกรอบนึงเนาะเพื่อนๆอันนี้หัวเขาใหญ่ไปนิดนึงแต่ก็เป็นไซส์เล็กนะตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ ถ้าหัวเล็กๆอย่างนี้เราจะหั่นยังไงเดี๋ยวหั่นให้ดูอีกรอบนึง อันนี้เห็นไหมมันเล็กแล้วก็ทำเป็น สักสองช่วงก็พอแล้วนี่ เห็นไหม เราจะทำอย่างนี้ไว้ตรงกลางก็ได้แล้วเราก็ค่อยหั่นตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะเพื่อนๆก็ปั่นเสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้แหละนี่ เขาจะอยู่ที่ไซส์ สามร้อยห้าร้อยเนาะนี่ ตัวนี้เราทำปลายหนวดนะเพื่อนๆตัวนี้ นี่อันนี้ก็ปลายหนวดบางตัวก็ เด้งแบบ ม้วนอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ตรงนี้เขาก็จะไม่แฟบนะเพื่อนๆตรงนี้ นี่อันนี้เป็นหนวดนุ่มหนวดนุ่มก็ประมาณแค่นี้แหละ สวยๆเนาะเนี่ย ตรงนี้เราจะใส่ตรง ตรงกลางนะเพื่อนๆเราจะเสียบลายยาวไปเลยเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยววิธีเสียบรอบหน้าเราอาจจะมีให้ดูเนาะ แต่ตอนนี้เราทำอะไรอย่างเนาะเดี๋ยวจะไปตลาดไม่ทัน ก็แบบรีบๆหน่อย นี่ประมาณนี้เลยเพื่อนๆทำง่ายๆนะคะก็ลองทำดู ตัวนี้ถือว่าขายดีเนาะ สำหรับตลาดบ้านของเราเนาะตัวนี้ นี่ ไม่ชิ้นคองเขาเนี่ย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา คือว่า รุ่นนี้สวยเนาะทีแรกเราดูเหมือนไม่สวยเนาะเหมือนจะปั่นไม่เด้งอย่างเงี้ย แต่พอเราทำเสร็จนี้ก็ถือว่าสวยทีเดียวแหละเพื่อนๆก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่นะคะที่กำลังหัดขายหัดทำเนาะ เราขายใหม่เราอาจจะยังไม่มีลูกค้าเนาะก็ต้องใช้เวลานานหน่อยเพื่อนๆ ให้กำลังใจเพื่อนๆกันทุกคนนะคะทุกงานทุกอาชีพ สู้ๆกันไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ